นมัสการ พระติรัตนะแก้วเจ้าสามประการ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า อันหมายมี พระครูบาสามโจติกา เจ้าอาวาสวัดราชฐานดงหัวโคงเป็นเก้าเป็นพระธาน กว่าพระคณะสังฆเจ้าทั้งหลาย และขอธรรมะสุขะสวัสดี จงมีแก่ ปมหยอกศรัทธาทั้งหลาย อันโจรกันมา นอนวัดฟังธรรม ในศีลนี้ กลางวาสา ก็ผ่านพ้นมาแล้ว ไล่ครึ่ง ปลายหนึ่งมาในศีลนี้ ปมหยอกศรัทธาทั้งหลาย ก็ได้ตั้งจิตตั้งใจมาปฏิบัติ มานอนวัดฟังธรรม ได้ ยั้งจิตยั้งใจ ลางผู้ลางคนก็ได้ตั้งใจ ยั้งเล่ากลางวสาในก็มี ลางผู้ลางคนได้ตั้งใจที่ใส่บาตร พระสังฆเจ้า ตลอดตึงวสาในก็มี ก็ขอสาธุอนุโมทนา ขอผมหยอกศรัทธาทั้งหลายอย่าไปยอมก้านเติบ อันนี้ตึกหามาได้ครึ่งปลาย อย่าไปยอมก้านเติบ พอยอมก้านก็โกศีลขาดนะหยอกเขานะ นอนวัดเนี่ยไว้อองแองอองแอง เหมือนที่เหมือนกลุ่มไฟที่ขึ้นโลโลที่ตกโลโล โกยอมก้านอย่าไปยอมก้านปันกับลังใจกัน ในวันเมื่อนี้ผมหยอกศรัทธาทั้งหลาย ก็ที่ได้ เอาธรรมะ มาฝากปันปมหยอกศรัทธา ว่าได้เรื่องของ ลักปึง ในการเตียบตัด ศีลห้า ปมหยอกศรัทธาทั้งหลาย ไผก็หูจักสิ่งสิ่งศีลห้าข้อ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้า ก็แต่ว่า หมอกกะหือ จังที่ใดจึงว่าผิดศีลข้อที่หนึ่ง หมอกกะหือจังที่ใดจึงว่าผิดศีลข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า กำนี้ปมหยอกศรัทธาทั้งหลายก่อนที่ว่าถึงนั้น การเฮ็ดตั้งผิดอันว่านั้น ในหลักเปิงศาสนาเฮานี่ อุปมาเหมือนดัง เฮ็ดผิดศีลห้า เฮ็ดผิดศีลห้า เฮ็ดต่อไผแล จั่งได้จื่อว่าผิดนำเหลือเปิ้น อุปมาเหมือนหนังข้อตี้หนึ่ง ฆ่าสัตว์ตัดจีวิตเปิ้น ในธรรมเฮาว่าไว้ว่า ก๋านตี้เฮาฆ่าสัตว์ตัดจีวิตเปิ้นนั้น เอาศีลเป๋นตั๋วแตก แม่ออกเขาตังหลาย ปอแหมมดฆ่ามดไหนก็บาปอยู่ ก็แต่ว่าบาปนั้นนักกะแหมจ้าง นักกะแหมม้า ฆ่าคนไหนก็ พอเป็นคนมีศีล นักกะแหมคนอันมีศีล แหมคนอันมีศีลไหนก็นักกะได้แหมคนอันมีศีลมันเกียน ศีลปริสุทธาหมดใสเหมือนพระอรหันตาเขาเจ้า ก็เปิดจากนั้นแหละ การเฮ็ดผิด ผิดศีลผิดธรรมอันว่านั้นผิดต่อภัย พอผิดต่อตนมีศีลสูงขึ้นไปผิดต่อคนมีศีลสูงเกินไปนะก็กรรมมันบาปมันก็ นักเหลือแหมหมดแหมเมียง นักเหลือขาหมดขาเมียง อันนี้ลักเปิงข้อที่หนึ่งเอาศีลเป็นตีตังเอาศีลเป็นตีเตียง ที่บาปนักที่กรรมนักไหนก็ย้อนเปิด อันเฮาเฮ็ดต่ออันเฮาผิดต่อนั่นเป็นคนมีศีลหมอกกะหือไหนวะ ข้อที่สองมา พิจารณาที่ เจตนาวะมีออกศรัทธาทั้งหลาย กรรมตั้งใจ พระเจ้าเทศนาไว้ว่าเจตนาหังกัมมังวัตตามี ตนตัวเฮากล่าวว่าเจตนานี่แหละเป็นกรรม ปองว่าการเฮ็ดตุกเจอตุกอันเฮ็ดตั้งให้ก็ตามเฮ็ดตั้งดีก็เต ปปาเจตนาจังใดจึงว่าเป็นการเฮ็ดติเต ปเจตนาปาใจปาไหลตั้งใจได้ก็ย้ำสอนว่าเป็นการเฮ็ดติเตตือว่า นับต่อเฮ็ดไปก็ย้ำสอนว่าเป็นกรรมเติมเป็นตั้งเฮ็ดเติม มันเป็นบาปเป็นบุญเติมเมื่อไหนแหละปาเจตนาเมื่อไหนแหละปาใจเมื่อไหนแหละตั้งใจเฮ็ดนั้นไหน กรรมนั่นก็จังได้เป็นตั้งเฮ็ดอันเต็มโทนว่าพอเป็นบาปก็เป็นบาปเต็มเตี่ยพอเป็นบุญก็เป็นบุญเต็มร้อยอ่ะพอปาเจตนานี่ เจตนาหังกัมมังวัตตามิ พระเจ้าเทศนาไว้ ปานเมื่อพระพุทธเจ้า มีเจ้าภิกขุตนหนึ่ง มาบวชในศาสนายก แก้งกำตราปฏิบัติธรรม หลับนอน เป็นเวลาหลายเดือน น้ำออกตามา ศรัทธาชาวบ้านก็จูนกันไปหาหมอยามาปั่นมันเจ้า เปิ้นเอายาหยอดตามาปั่น ยานี่นอนหยอดมันจะที่เข่าตา ก็แต่ว่าตานเจ้าซ้ำหนังให้เลยหยอดมันยอมนอน มันยอมนอนแก่งกำตราปฏิบัติธรรม ภาวนาเป็นเวลาหลายเดือน สุดท้ายมาตามันเจ้าบอด ตามันเจ้าบอดตัดเมื่อตามันเจ้าบอดนั่นก็ มันเจ้าก็เลยหันธรรมเป็นอรหันตากำเดียว อันนี้อยู่ในธรรมปตะจีว่าจักขุปาละ ตามันเจ้าบอดยาวกันในวันหนึ่ง มันเจ้าก็ลุกมาตามปกติ ภาวนาแล้วก็เตียวจงขอม ตัดเมื่อเตียวจงขอมขึ้นนั่นฝนซ้ำตกใหม่ ฝนตกใหม่เมาซ้ำออกมาเบือจอมกลางโขงตัดตีมันเจ้าเตียวจงขอมอยู่นั่นน่ะ มันเจ้าตาบอดมหัน มันเจ้าก็เตียวจงขอมไปย่ำใส่หมอดย่ำใส่เมียงเมานี่ ตาย ภิกขุทั้งหลายมาหันใส่ก็โจรกันตีตีนโจรกันว่าคือมันเจ้า โอ้ตัวเราตู้ปูเท่านี่ฮะ ตาบอดเราจังหามาหมั่นกันรู้ ตามดีจังหามาคักกันรู้จังหามาปฏิบัติธรรมกันรู้ เมื่อตามันเจ้าดีมันเจ้าเฮ็ดสังอยู่ กันนี่ตามหันตามดี หามาปฏิบัติธรรมกรรมฐานหามาเกี่ยงกรรมตรา ย่ำใส่เมาพอตายเพราะท่านี้ก็มูนี่แหละจนกันไปไหว้สาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็จึง ห้องมาทองถามแล้วก็เตียบตัดว่า ย้อนเปิดมันเจ้ามีเจตนาว่า มันไรตั้งใจตัดที่ขา จึงสอนว่ามันเจ้าผิด อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งผมอยากศรัทธาทั้งหลาย ผมสอนว่าผิดธรรมว่าผมมีเจตนามีกรรมตั้งใจนั้นผมสอนว่าผิด กรรมนี้ผมอยากศรัทธาทั้งหลาย ศีลข้อที่หนึ่ง เหมือนก็ก่อ ผู้ว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้น สอนว่าผิดศีล ที่ผิดศีลข้อที่หนึ่งไหล โดยไลมีห้าข้อ ข้อที่หนึ่ง สัตว์นั้นมีชีวิตอยู่ว่ามีชีวิตจิตใจอยู่เขาก็รู้ว่ามันมีชีวิตจิตใจอยู่ว่า ข้อที่สองมา มีใจไข่คาไข่แหมหือตาย ข้อที่สามมา มีใจไข่คาไข่แหมมือตายข้อที่สี่มา คัดใจขาวางแผนคา เฮ็ดหือแหล่มันที่ตาย เฮ็ดหือแหล่มันที่รู้ที่ซุง คัดใจวางแผนที่หาค้อนสังมาที่หามีดสังมาที่เฮ็ดหือแหล่หือมันตายเนี่ยหาวิธี คือมันตายสุดท้ายมาเนี่ยสัตว์นั่นก็เลยตายไปย้อนวิธีที่เฮาเลยเฮ็ดนั้นเนี่ยห้าข้อนี้เต็มทนเกินไหนจังที่จื่อว่าผิดศีลข้อที่หนึ่งมีออกศรัทธาทั้งหลาย พอห้าข้อนี้มันเต็มทน บาปมันก็มันเป็นหลาย กรรมมันก็มันหนัก พอห้าข้อนี้เต็มทนกรรมมันก็หนักบาปมันก็หนักอ่ะข้อที่หนึ่งสัตว์มีชีวิตข้อที่สองหู้ว่ามันมีชีวิตจิตใจอยู่ข้อที่สามมีใจไข่คาไข่แหมมัน ข้อที่สี่มาคัดใจวางแผนโจจาตาที่คาที่แหมมัน เลยไล่ลงมือเฮ็ดข้อที่ห้ามามันก็ตายเต้เนี่ยอันนี้จังผิดศีลข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองมา ลักเปิ่นนั่นมันนะพอเขาลักเปิ่นสัมที่ไรผิดจือหลา ข้อที่หนึ่งมา ของอันนั้นมีเจ้าของไหนเป็นของเปิ่นนี่ก็หู้อยู่เกใจอยู่ อ๋ออันนี้เป็นของเปิ่นรู้อันนี้มีเจ้าของอยู่รู้ไหนก็หู้อยู่ ข้อที่สองมาหู้ว่าเปิ่นมีเจ้าของข้อที่สามมามีใจไข่ลักมีใจไข่เอา ข้อที่สี่มาคัดใจ วางแผนตัดที่ลักตัดที่เอานั่นเฮ็ดหรือที่เอาแหลมคือเปิ่นหู้เฮ็ดหรือที่เอาแหลมคือเปิ่นหัน ข้อที่สี่มาข้อที่ห้ามา เอาของอันนั้นมาอยู่ในมือเฮายาวเนี่ยมาเป็นของเฮายาวจังที่ได้สอนว่าผิดศีลข้อที่สองมีออกศรัทธาทั้งหลาย ข้อที่หนึ่ง ของนั้นมีเจ้าของสองมาหู้ว่า มันมีเจ้าของ สามมามีใจไข่ลักสี่มาคัดใจลักห้ามาได้ของนั้นมา จังว่าสอนผิด เพราะว่าห้าข้อนี้มันเต็มโทไหนก็มันปอผิดหลายมันผิดเต็มมันได้บาปเต็ม ข้อที่สามกาเม สุมิจฉาจารา ข้อนี้หมายถึงการล่วงล้ำ ผิดประเวณี ผิดในหญิงผิดในชาย มีลักเปิงตัดสินอยู่ สี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง คนนั้น ส่วนอยู่ใน อันสมควรดีไปเฮ็ดผิดกามคุณว่า อันนี้ในธรรมว่าไว้มีอยู่สาวเมียวมีออกศรัทธาเขาทั้งหลาย มันใจกับว่าเป็นผัวเปิ่นอย่างเดียวมันใจกับว่าเป็นเมียเปิ่นอย่างเดียว มีสาวเมียวกัน เป็นลูกเป็นหลานเปิ่นก็เย้าเจออันมีโปเมหักษาอยู่โปเมลุมลาอยู่ปียิงปีใจลุมลาหักษาอยู่ในการลวงล่ำกะกั้นจันเปิ่น กาเฮ็ดพิษประเวณีเปิ่นกาเฮ็ดพิษกามคุณเปิ่นไหนก็สอนว่าพิษศีลคนอีสิ่งสิ่ง มีอยู่สาวเมียว มีอยู่สาวเมียว ข้อที่สองมามีใจไข่ใด มีใจไข่ใดมีใจไข่กั้นมีใจไข่จัน ข้อที่สี่มาคัดใจวางแผน เฮ็ดหือแหละที่ใดมันมาเฮ็ดหือแหละที่เอามันมา วางแผนกู้เมียวเมียว ข้อที่สี่มา ได้มาสมอกสมใจ ว่าสี่ข้อนี้เต็มทวนจังที่ใด จื่อว่าผิดศีล ข้อที่สาม ข้อที่สี่มุสาวาตา ข้อที่สี่ก็มีลักเบิงตัดสินไปทาง หนึ่ง เรื่องนั้นนั่น มันใจเหลืองเตะ มีเตะมันใจเตะมันเป็นเตะ ข้อที่สองมามีใจไข่เป็ดคือเปิ่นได้ลู่ไล่ซุมมีใจไข่ลายคือเปิ่นได้ลู่ไล่ซุม สามมาคัดใจเป็ดเปิ่น ว่าหือแหละที่คือเปิ่นยุ่มเฮาว่าหือแหละที่เปิ่นเจอเฮา ว่าหือแหละเฮาที่วอกเปิ่นไล่ว่าหือแหละเฮาที่เอาของเปิ่นไล่เนี่ย มีใจไข่เป็ด ข้อที่สี่มาเปิ่นนั่นยุ่มเตะ เปิ่นนั่นได้ลูกก็เปิดกำอูเฮาเปิ่นนั่นไล่ซุ่มก็เปิดกำอูเฮาเปิ่นได้เสียสิรินาตาก็เปิดกำอูเฮาอ่ะ สี่ข้อนี้เต็มทุนจังที่ได้จื่อว่า ผิดศีล ข้อที่สี่เนี่ย ผมหยอกศรัทธาทั้งหลาย อุปมาเหมือนหนังหมอยาเนี่ย เฮาไปหาหมอ เฮาเป็นเหลือใจไหนอะวะ เฮาเป็นเหลือใจหนาเนี่ย หมอนี่ว่าหือปที่ว่าเออเจ้านี่เมื่อผูกที่ตายอ่ะไหนก็เฮาใจมันดีหลง หมอนี่เลยเปียดหัว อ่ามันเป็นสังมือพุกมือฮือก็หายอ่ะมันเป็นสังกินยานี่ก็หายอ่ะกินยานี่ก็หายอ้าวเนี่ย สี่ข้อนี่มันเต็ม หมอก็เลย ตั้งบาปมันอยู่บาปอีกหนึ่งก็ใช่ว่าอันใจไข่เป็ดมันปลา ลักเบิงสี่ข้อนี่มันเข้าตังเสง ผมเข้าตังเสงในก็มันเจ้าหมอมีเจตนาดีไข่เฮามีกำลังใจไข่เฮามือเฮามีแหงใจในที่สอนว่าผิดศีลข้อนี้ในก็สอนอะไร ผิดสิ่งมันเขาลักเบิงทั้งสี่ข้อ อันนี้ก็เป็นข้อที่สี่ข้อที่ห้าผมอยากศรัทธาทั้งหลาย เฮาขอศีล สุราเมรยะมัจจะปมาตถานาวีว่า มีสังก้อยก้อยสุราอันนั้น ป้องว่าเราหือ เหมือนเราที่เมืองเฮาเฮ็ดเนี่ยแม่ออกศรัทธาทั้งหลายเราเข้าเปลือกเราเข้าสารเราเข้าสาลี เอามักแล้วมาต้มมาหือ ย่อยลงมากำอิดย่อยลงมากำหน่อยเอามาเฮ็ดเป็นเหล้า อันนี้ห้องว่าสุราว่า กินแล้วก็ผิดศีลผิดธรรม ข้อที่สองมามีระยะ มีระยะซ้ำเป็นเราอันหือ เราอันหือนี่เป็นสังเป็นหมากไม่ดองเป็นไวน์ เจอนี่ห้องว่าเมรยะปาลีเหมือนก็ว่าคำกินเราในคากินวายแกคากินสปายวายแกอันนี้ก็เหมือนกันนะเมียวเขานะสปายวายนั่นสอนว่าเป็นเมรยะเราหือเราหมักไม่ดองเราหมักไม่มักเลยกลายเป็นน้ำเรากินแล้วเมาอันนี้ห้องว่าเมรยะข้อที่สามมามัจจะมัจจะนี่ปองว่าของอันเมากันนี่มันสอนถึงเราอะเราเห่อผมใจหมักไม่ดองวายสบายวายจะนี่ผมใจของอันเมาอะเมียวศรัทธาทั้งหลายมีสังละสอนป้าเซ็งเซ็งอะเมาเยาซ้ำเป็นสังปมาตะฐานะวะเป็นฐานะอันเกิดความประมาทเป็นฐานะอันขาดสติอันไหนก็เยากินเย้าขาดสติกินเย้าหลงลืมสติเนี่ยส่วนอยู่ในมัจจะเซ็งๆอ่ะเหมือนหลวนเขากินมาเหลียวอ่ะมีออกศรัทธาก็ตั้งหลายมันว่าที่เป็นยาเคมันว่าที่เป็นแฮปปี้มันว่าที่เป็นยามามันว่าที่เป็นยาไหนก็เย้าพอกินเย้าขาดสติพอกินเย้าหลงลืมสติเนี่ยส่วนอยู่ในมัจจะเซ็งๆก็เพราะฉะนั้นมีออกศรัทธาทั้งหลายข้อที่ห้านี่พอกินลงต้องเขากาไหนก็มีใจไข่กินตั้งใจกินก็ส่วนเป็นตั้งผิดมีอยู่สามเมียวอ่ะสุรานี่เราหือมัจจะสุราเมรยะนี่เป็นอันหือเป็นหมากไม่ดองกินแล้วเมามัจจานี่สอนป้ายามายาฝิ่นสอนป้ายาเคแฮปปี้สอนป้ายากินแล้วเฮ็ดหือมึนเมาเกิดความประมาทหลงลืมสติว่ะอันนี้เป็นลักเปิงอ่ะมีออกศรัทธาทั้งหลายใครที่เฮ็ดผิดศีลอันไหนใครที่เฮ็ดผิดธรรมอันไหนเนี่ยมีลักเปิงมันเตียบตัดอ๋อปอหมอกกันนี่ยังมันผิดเตอหมอกกันนี่ผิดยาวปาเจตนาหามปาเจตนาหาเนี่ยอันนี้เป็นลักเปิงในการเตียบตัดศีลหานำมาบอกกล่าวฝากปันปมหยอกศรัทธาในศีลนี้เหมือนพระเจ้าเทศนานั่นน่ะเจตนาหังกัมมังวัตตามิปอปาเจตนาปอปาใจปอตั้งใจจงสอนว่าเป็นตั้งเฮ็ดจงสอนว่าเป็นกรรมจงสอนว่าเป็นบาปเป็นบุญน่ะมีออกศรัทธาทั้งหลายมาวัดไหนก่อนพอเฮามีความตั้งใจไข่เฮ็ดไข่สร้างไข่ได้ตั้งบุญและตั้งใจภาวนาเอ่อตั้งใจกำศีลไหนก่อนจงเป็นตั้งบุญที่ดีเพราะว่ามาวัดไหนเฮาได้ตั้งใจไหนก็เปิ้นมาก็มาจอมเปิ้นแกเปิ้นว่าก็ว่าจอมเปิ้นแกใจมันป้าใจกึดถึงเฮือนอยู่ใจกึดถึงเสียงขายโคอยู่ใจกึดถึงปีถึงน้องใจติดถึงหมูถึงหมาอยู่ไหนก็ใจอยู่ที่เฮือนน่ะโตอยู่ที่วัดอันนี้ก็บุญมันก็ไม่ไรอ่ะไหลมันเต็มกันไหลมันเต็ม พอเฮ็ดตั้งบาปก็เหมือนกันนะมีออกศรัทธาทั้งหลายพอใจมันบ้าในเหมือนดัง ตุลุงนั่นได้ยำใส่เมียงเมาตายนี่ใจมันป้าพระเจ้าก็ย้ำสอนว่าผิดอ่ะ ก็เปิดจากนั้นเลยพอมีออกศรัทธาทั้งหลาย ที่เฮ็ดอันไหน เอ่อเฮ็ดตั้งบุญ เฮ็ดตั้งบาป อันไหนเสียก็ดีเนาะพิจารณาเจนจาไข่ใจด้วยในจิตในใจของเฮาถูกได้เฮ็ดปาจิตปาใจ ถูกได้เอาปาจิตปาใจจังเป็นหีบเป็นกองที่ดี ธรรมเทศนาโอวาทะในวันมื้อนี้ในก่อขอฝากปมหยอกศรัทธาไว้ลักปึงของการ เตียบตัดว่าผิดศีลห้าอันว่านั้นมีลักปึงสำก้อยก้อยในก่อตามดังที่ได้ว่านี้ปมหยอกศรัทธาไป สุดท้ายนี้ขอ บุญศีลบุญตานของปมหยอกศรัทธาทั้งหลาย จงมาปกงำกำจูยังตนโตปมหยอกศรัทธาคือได้อยู่เร่าเซาดีอยู่ดีมีสุขมีตีคาอายุมันแก่นยืนยาวเหมือนกันตุกผู้ตุกคนเสกำโดย
สาธุ สาธุ สาธุ